สวัสดีค่ะ พบกับออมมี่เข้าครัวนะคะ วันนี้นะคะออมมี่จะมาทำซุปค่ะ ซุปทอเทซุปนะคะ มาดูอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีมะเขือเทศค่ะ หัวหอม แครอท มีซาลารี่นะคะ ข้าวโพดค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีปาปริก้าค่ะ มีออริกาโน่นะคะ คิวมินนะคะ พริกไทยดำค่ะ คนอหนึ่งก้อนนะคะ กระเทียมค่ะ พริกแห้งค่ะ น้ำหนึ่งคัพครึ่งนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นทอเทชิปนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ไวตามิกนะคะวันนี้ เราก็ใส่ทำซุปใช่ไหม ใส่หัวหอมก่อนเลยนะคะ มะเขือเทศค่ะ แครอทนะคะ ซาลารี่นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมเราจะใส่ทั้งกลีบแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องปอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะละเอียดขนาดไหน แล้วก็พริกแห้งค่ะ และเราก็จะใส่คนอนะคะ เดี๋ยวมีแกะคนอก่อนนะ คนอหนึ่งก้อนนะคะ เครื่องนี้นะคะใช้เวลาปั่นประมาณหกนาทีนะคะ ก็จะได้ซุปนั่นเองนะคะ เราก็จะใส่คิวมินยังไม่แกะเลยอะค่ะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน <laughs> คิวมินเลอะ <laughs> คิวมินเลอะอะ คิวมินเพิ่งซื้อมาคิวมินเลอะ เดี๋ยว ไม่ใส่คิวมินนะคะ นิดหน่อยนะ คิวมินเหมือนนั่นอะกลิ่นเหมือนคล้ายๆกลิ่นทาโก้อะกลิ่นมันแปลกๆทำไมยังไม่ได้แกะอะ ยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวเอามีดแกะก่อน ออริกาโน่นะคะ ออริกาโน่นะคะ เราก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ตามชอบนะคะ ชอบเราก็ชอบชอบอันไหนใส่อันนั้นเยอะๆนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำนะคะ โอเคเอาไม่ว่าแค่นี้น่าจะได้ละ เยอะ และ นะแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยเกลือ ผงปาปริก้านะคะใส่นิดหน่อย เริ่มกันเลยค่ะ นี่อย่าลืมล็อกนะล็อกก่อนนะ โอเคได้แล้ว ไม่ปิดอันนี้ไว้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันกระเด็นเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงโอเค เริ่มแล้วนะหกนาทีนะจับเวลานะ ออนแล้วนะ เอามี่ปรับระดับสามนะตอนนี้ก็ปรับให้ต่ำนะคะเดี๋ยวออมี่จะใส่ ข้าวโพดค่ะเปิดนะ ใส่ข้าวโพด อุ้ยร้อนมาก ควันขึ้นเลยใส่ข้าวโพดลงไปนะคะใส่แผ่นทอเทของเราลงไปนะคะ อุ้ยร้อนอ่ะ มากอะไร เท่านี้ค่ะและเราก็เสร็จแล้วนะคะเราก็ปิดเลยค่ะ ปิดเครื่องนะคะ เรียบร้อยค่ะเรามาดูซุปของเรากันนะคะว่าจะได้มาเป็นแบบไหนนะ เราไม่เคลียร์โต๊ะนิดนึง โอเค เราไม่เปิดแล้วนะหุยควันขึ้นเลย เปิดแล้วนะ หุยร้อนมาก เห็นควันไหมควันขึ้น อุ้ย เห็นควันไหมคะ ควันขึ้นแบบว่าร้อนจริงๆนะ ไม่เทลงไปแล้วนะ เฮ้ย น่าทานมาก ได้แล้วนะ ไม่ขอชิมก่อนเลย นะคะ เฮ้ยเป็นซุปแบบว่าน่ากินมากเหมือนซุปฟักทองในสีเหลือง อืมร้อนมาก ร้อนอย่างกับเพิ่งตักมาจากหม้อเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ อืม ร้อนอะแต่ว่าดูควันเลยร้อนมาก อืม อร่อยมาก นี่จะดูออมี่กินใช่ไหม อืมอร่อย ร้อน ลองไปทำทานกันดูนะคะได้ผลยังไงบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ได้ที่ข้างใต้คลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามกันตลอดทั้งคลิปเลยและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ออมมี่ด้วยนะคะติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กินซุปต่ออร่อยมาก อืมร้อน อร่อยอ่ะ มันจะออกเผ็ดๆด้วยนะ อร่อย อร่อย ไปแล้วค่ะ